ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับก็ พบกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลอีกเช่นเคยนะครับหลังจากที่ หวยออกไปแล้วเนาะลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์ งวดถัดไปให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะซึ่งใน วันนี้หรือคลิปนี้นะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์ แนวทางฮานอย VIP นะครับ ซึ่งเป็นนอยที่ หลายท่านให้ความสนใจกันนะครับเนื่องจากว่า เป็น นอยสุดท้ายในการออกหวยฮานอยเนาะ งวดนี้ก็จะเป็นงวดประจำวันเสาร์เนาะเสาร์ที่18ตุลาคม68นะครับ งวดที่ผ่านมาเนาะ17ตุลาคม68เนี่ยนะครับ สูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็ สายวิ่งสายรูดเนี่ยก็คง โชคดีเหมือนเดิมเนาะ ก็คือยังไม่พลาด ต่อเนื่องกันมา20กว่างวดเนาะถือว่านานเหมือนกันนะครับ ตัวเลขที่ให้ไปเนี่ยมาหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบนเนี่ย6กับ7นะครับ มานะครับ แต่ก็อาจจะไม่ตรงกับ ชุด2ตัวที่วางไว้เนาะเนื่องจากว่า ตัวเลข2ตัวเนี่ยอยู่แถวเดียวกันนะครับส่วนล่างนะครับ ล่างนี่ก็ถือว่า มา3กับ8นะครับแล้วก็ตรงกับชุด2ตัวที่ลุงตั่นวางไว้ด้วยเนาะก็ได้ไปทั้ง ตัววิ่งตัวรูดแล้วก็ชุด2ตัวเนาะ ก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีด้วยก็แล้วกันนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่18ตุลาคม68เนาะลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชมกันครับ
มาดูแนวทางฮานอย VIP นะครับงวดประจำวันที่18ตุลาคม68เนาะ ในการวิเคราะห์สูตรนะครับในวันนี้ก็ยัง เป็นการวิเคราะห์ เหมือนกับหลายๆงวดที่ผ่านมาเนาะก็คือ การใช้รูปแบบนะครับ รูปแบบของการนำเสนอเนี่ยก็
ใช้รูปแบบเดิมนะครับ รูปแบบเดิมหลักการเดิมนะครับในการหาผลลัพธ์เนาะเนื่องจากว่าตัวเลขที่ให้ไปเนาะ ตัวเลขที่ให้ไปในแต่ละงวดนะครับก็ถือว่า เดินดีมาโดยตลอดนะครับ อย่างเช่นงวดที่ผ่านมาก็ถือว่า มาทุกตัวเลยนะครับ ในตัวเลขในตารางนะครับ ก็ถือว่าหลายท่านนะคงโชคดีกันนะครับ วันที่17เนาะ ที่ผ่านมานะครับ3ตัวบน นะครับ นอย VIP ก็คือ6 7 7เนาะ ส่วน2ตัวล่างก็จะเป็น38นะครับ อันนี้ก็คือผลของ นอย VIP งวดที่ผ่านมานะครับ ตัวที่มาเนาะ ตัวที่มาเนี่ยจะเป็น ล่างเนี่ย8มาที่หลักหน่วยเนาะ8มาหลักหน่วย3มาหลัก10นะครับ ชุด2ตัวนี่ลุงตั่นวาง8 8 3เนาะ ลุงตั่นวาง8 3ไว้เนาะก็ถือว่า มาเข้า38นะครับ บนนะครับบนนี่ก็6 6มาที่หลัก ร้อยนะครับมาแล้วก็7มาที่หลัก10แล้วก็หลักหน่วยเนาะ ก็ถือว่า ตัวเลขในตารางที่ให้ไปเนี่ยมาทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะ แต่ชุด2ตัวบนเนี่ยอาจจะ ไม่มีคู่เบิ้ลเนาะที่ลุงตั่นวางให้ไปเนาะอย่างหนึ่ง6กับ7เนี่ยก็จะอยู่แถวเดียวกันเนาะ ก็หลายท่านคงโชคดีกันนะครับส่วนงวดประจำวันที่18 ตุลาคม 68เนาะ หลังจากที่ลุงตั่นได้ ทำการ วิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็จะนำมาลงในตารางนะครับ ตัวเด่นตรงกลางงวดนี้นะครับ ลุงตั่นให้3นะเป็นตัวเด่นตรงกลางนะครับ ส่วน ผลลัพธ์ที่วิเคราะห์ได้นะครับแถวที่1นะครับหรือแถวข้างบนเนี่ย วิเคราะห์ได้4นะครับ แล้วก็ต่อมาแถวที่2ข้างล่างนี้เนาะ วิเคราะห์ได้2นะครับ ต่อไปก็จะเอา ผลลัพธ์ไปบวกลบ1นะครับเพื่อที่จะลงใน ตารางซ้ายขวาเนาะ4ฝั่งนี้เป็น5เนาะตัวนี้ก็จะเป็น3 แถวที่2นะ2 2แล้วก็3นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น1เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับผลลัพธ์ในตารางงวดนี้เนาะ ต่อไปก็จะมาดูชุดเด่นนะครับ ชุดเด่นประจำงวดวันที่18ตุลาคมนะครับก็จะมี2มี3แล้วก็4นะครับ ทีนี้ก็มาดูชุด2ตัวนะครับ ชุด2ตัวนะครับลุงตั่นก็จะเริ่มจากตัวเลขที่ มีลำดับที่น้อยขึ้นไปเนาะก็จะมี13 14 15ต่อมา23 24 25อีกแถวหนึ่งก็คือ33 34 35เนาะ นี่ก็เป็น ชุด2ตัว แล้วก็กลุ่มเลขเด่นนะครับที่วิเคราะห์ได้จาก ผลลัพธ์ในตารางทั้ง2แถวเนาะ พี่น้อง FC ก็มองเนาะมองผลลัพธ์แล้วก็กลุ่มตัวเลขที่ลุงตั่นวางไว้ให้ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้ก็ สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้ แต่ก็ให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วยที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจ
จากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะก็
นะครับ
การวิเคราะห์นะครับหรือว่าการนำเสนอเนี่ยก็ยัง ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับยังใช้ รูปแบบเดิมเนาะหลักการเดิมนะครับในการ หาผลลัพธ์เอามาวางในตารางเนาะ เนื่องจากว่า ตัวเลขที่วิเคราะห์ได้เนี่ย ยังไม่เคยหลุดนะครับ ยังเดินดีมาโดยตลอดนะครับโดยเฉพาะ ท่านที่นำไปเป็นตัววิ่งตัวรูดนะครับ ส่วนชุด2ตัวก็ ทยอยเข้านะจะเว้นไปสักงวด2งวดแล้วก็กลับมา ถือว่าสูตรเดินดีนะครับ ก็เลยยังไม่มีการปรับเปลี่ยนเนาะยังใช้หลักการเดิมอยู่นะครับ ก็ ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ที่ ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะเหมือนเดิมนะครับลุงตั่นฝาก กดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ